เผยฉายาใหม่แน็กชาลี มีเงินเก็บหลักล้านตั้งแต่เด็ก แอบเก็บเงินหลักล้านแต่เด็ก นักแสดงหนุ่มหล่อออร่ากระจาย หยิบคู่มือความหล่อที่พระเจ้าประทานมาใช้แล้วสำหรับแน็กชาลีไตรรัตน์ที่ล่าสุดพาหลานชายที่หล่อไม่แพ้กัน น้องอาเธอร์ มาร่วมโชว์ความสนุก พร้อมเปลี่ยนชื่อกลางรายการแฉ จากแน็กชาลี เป็นหล่อร้อนเงิน ก่อนที่จะเล่าที่มา รวมถึงร่วมรำลึกวัยหวานไปด้วยกัน มีเงินล้านมาตั้งแต่เด็กๆ ผมอยากใช้ซื้อในสิ่งที่มีความสุขของตัวเอง ซื้อในสิ่งที่เราชอบ ได้ทำอะไรที่เราลุยตั้งแต่เด็กๆแล้ว ชอบเล่นเครื่องบินบังคับตั้งแต่เด็ก จนซื้อเครื่องบินเป็นของตัวเอง ในเมืองไทยเฮลิคอปเตอร์เรียนยากมาก ใครที่ชอบเครื่องล่อน ไม่ใช่เรื่องยาก ปกติผมไม่ค่อยลงรูปอะไรพวกนี้ แต่แก่มาก็ลงบ้าง เคยไลฟ์สดสอนเครื่องบิน แต่ด้วยความที่เราติดตลก เขาก็แบบงงๆ การบินในเมืองไทยใครก็บินได้ แต่ตอนนี้ไม่ได้บินมาสองปีแล้ว ปล่อยทิ้งไปแล้วครับ เพราะเครื่องบินต้องดูแล ถ้าดูแลไม่ดี หรือไม่ไปบินแล้วปล่อยทิ้งไว้ ก็จะเสื่อมง่าย